ช่วง Market Talk ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ส้มอยู่กับคุณอังนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ CS Shoe รองเท้านินจาของดีจากจังหวัดราชบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่อังก่อนเลย พี่อังขา รองเท้า CS Shoe รองเท้านินจาทำไมถึงเป็นรองเท้านินจาคะ
รองเท้านินจาเนี่ยค่ะก็คือพัฒนามาจากรองเท้ากันหอย
ค่ะ
ที่เป็นรองเท้าทำสวนของอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะก็รองเท้านินจาของแบรนด์ CS Shoes เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พัฒนามาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
ค่ะ
เป็นรองเท้าทำสวนแบบในชุมชนเรานี่แหละค่ะ
อ่า
แล้วเราก็มาพัฒนาเป็นแบรนด์ CS Shoes ที่เป็นรองเท้าอเนกประสงค์ที่สามารถใส่ได้มากกว่าทำสวน
อืม
ที่สามารถใส่ได้มากกว่ากันหอย
ค่ะ
แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ป้องกันการบาดเจ็บป้องกันการทิ่มตำเป็นอเนกประสงค์ใส่ได้หลายโอกาส
อ่า ค่ะ
จนปัจจุบันพัฒนามาเป็นแฟชั่นแนวลุยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
อือหือจุดเริ่มต้นนี่คือจากที่แบบให้ชาวสวนทำก่อนกันหอยทากแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็
เป็นชาวสวน กันหอยหอยเลียดหอย
อ๋อ
เศษหอย
ค่ะอ่าแล้วก็มาพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบนี้วันนี้แต่ละอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงไหนพูดถึงวัสดุหน่อยได้ไหมคะอย่างคู่นี้
ตัวนี้เป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดอะค่ะเป็นตัว pre-order แต่ว่าตัวที่เลี้ยงธุรกิจจริงๆก็คือเป็นรองเท้าเพื่อการเกษตร
ค่ะ ตัวไหนคะอันนี้
ด้านนี้ค่ะเป็นรองเท้าทำไร่ทำนาทำสวนใช่ตัวนั้นจะหนัก
แบบนี้ อันนี้หยิบได้ใช่ไหมคะ
<laughs> พอดีใส่หุ่นไว้
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าชี้ให้ก็ได้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะอ่ะหยิบให้คุณผู้ชมดูสักนิดนึงอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อ่า
อ่ะ
ตัวนี้เป็นตัวขายดีแล้วก็เป็นตัวที่เราขายส่งขายปลีกทั่วประเทศค่ะแล้วก็มีจำหน่ายตอนนี้ปัจจุบันทำมาแล้วเข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วค่ะก็ปัจจุบันก็จำหน่ายทั่วประเทศแล้วก็มีต่างประเทศเป็นประเทศกัมพูชาแล้วก็ลาวค่ะตอนนี้มีส่งออกไปตอนนี้ก็คือขายเนี่ยเดือนหนึ่งก็ผลิตหลายพันคู่อยู่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เรามีสองแบรนด์ก็คือตัวนี้จะเป็นแบรนด์ CS Shoes ค่ะเป็นรองเท้าเพื่อการเกษตรแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ไทยนินจาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ pre-order
ค่ะ ค่ะ แบบไหนคะ เอาแบบนี้
ที่เป็นแฟชั่นแนวลุยเนี่ยค่ะก็คือ pre-order มาสั่งมาตัดหนึ่งคู่ก็ตัดเลือกสีเลือกไซส์เลือกแบบพื้นเพื่อให้เหมาะกับกิจกรรมการใช้งานเพราะว่าเข้าสวนปาล์มได้ใส่ท่องเที่ยวได้ใส่เท่ได้ใส่ลุยได้
อ่า ค่ะ อืม adventure ได้
คู่ คู่เดียวจบแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็คือ เป็นเฉพาะกิจสำหรับการใส่ลุยทนทานจริงๆอะค่ะเป็นงานเฉพาะลักษณะเฉพาะก็คือเข้าสวนเข้าไร่โดยตรงแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นลักษณะเหมือนกึ่งแฟชั่นไปแล้วแต่ลุยได้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะพูดถึงวัสดุหน่อยได้ไหมคะว่าทำมาจากอะไรแล้วมันมีน้ำหนักไม่หนักมากนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมันเบานะ
ตัววัสดุ เบาค่ะ วัสดุหลักก็คือคำว่ารองเท้านินจาเนี่ยเราก็คือนิยามของคำว่าเบาค่ะแต่ว่าเป็นเบาที่ทำงานได้คล่องตัวแล้วก็
ค่ะ อืม
เป็นวัสดุหลักก็คือทำจากผ้าทั้งหมดค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแฟชั่นเนี่ยไทยนินจาเนี่ยเราจะใช้การทำเนี่ยเหมือนรองเท้าหนังทุกประการแต่ว่า
ค่ะ อ่า pre-order อืม
วัสดุหลักเป็นผ้าคือให้ซักได้ลุยงานหนักได้จริงอะค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อ่าเอกลักษณ์ของไทยนินจาหรือ ซี เอช ทู ทุกคู่คือจะเย็บพื้นเย็บเย็บติดจริงๆไม่ใช่แค่อัดหลอกนะคะ
ค่ะ อ่ะ เราจะเห็นรอยได้นะคุณผู้ชม
เย็บติดจริง เพื่อที่ว่าจะลุยลุยน้ำลุยโคลนได้จริงคุณสมบัติเด่นก็คือว่าสามารถใส่ลุยได้สารพัดลุยแต่ว่าเท้าไม่เปื้อนไม่เปรอะดินโคลนไม่สามารถเข้าในเท้าได้เพราะว่าวัสดุที่เราใช้เนี่ยเป็นผ้าเคลือบสารกันน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งป้องกันการแทรกซึมของสารเหลวที่ว่าจะทำให้ไปเกาะในใยผ้า
อืม
ซึ่งตัวนี้จะมีคุณสมบัติทำให้ตัวผ้าเนี่ยคงทนแล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ
และเห็นบอกว่าถ้าน้ำเข้าเนี่ย ปกติถ้าเป็นรองเท้าบางประเภทน้ำเข้าแล้วจะไม่ออกต้องเทออกแบบนี้ แต่อันเนี้ยน้ำเข้าแล้วมันออกเองได้ด้วย
ใช่ ใช่ตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนไม่ใช่กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกันพวกสิ่งสกปรกที่อนูใหญ่กว่าน้ำอะค่ะเข้าไปหมายความว่าแช่น้ำเป็นเป็นเป็นชั่วโมงก็คือเท้าไม่เปื้อนดินโคลนสามารถลุยลุยได้ลุยได้เต็มที่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการทิ่มตำหรือว่าขีดข่วนเท้าโดยเฉพาะลงน้ำทั้งตัวลุยโคลนทั้งตัวหรือว่าโดยเฉพาะลุยน้ำท่วมช่วงนี้ค่ะที่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สามารถลุยไปช่วยในพื้นที่น้ำท่วมได้เลยโดยที่มันเป็นรองเท้าเฉพาะกิจเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม ค่ะ มันทำความสะอาดยากไหมคะ
น้ำฉีดๆได้เลยใส่ยางฉีดๆคือไม่ต้องการดูแลเยอะ
ค่ะ
ทำเนี่ยใส่เนี่ยไม่ต้องซักทุกวันด้วยซ้ำ
ค่ะ
เป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์ทนทานปกป้องเท้าเราได้จริงแต่ไม่ต้องการดูแลเยอะ
ไม่ต้องซักเหนื่อยซักคุณผู้ชมแค่ใช้น้ำฉีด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 ก็คือออกแล้ว
ไม่ต้องไปดูแลเยอะ ใช่เพราะเขาทน ใช่ค่ะ
เห็นว่ารองเท้าอันนี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าส่งไปช่วยเหลือตอนที่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์
สิบสามหมูป่าใช่
หมูป่า ขุนน้ำนางนอน
เพราะว่าเราได้รับรูปภาพจากจากคนที่อยู่หน้างานน่ะที่เขาเป็นเหมือนลักษณะรองเท้าแบบเดินป่าแบบนี้แล้วโคลนเข้าไปในเท้าเยอะเลืยค่ะเราเห็นเราก็เลยมีความคิดว่ารองเท้าเราน่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่าคือกรณีว่าว่ายน้ำในถ้ำที่ต้องลุยจมไปทั้งตัวเงี้ย
อันเนี้ย ค่ะ อ ม ค่ะ
รองเท้านี้น่าจะหนักแต่รองเท้าเราเนี่ยคือเบาลู่โคลนลู่น้ำได้เราก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคู่แล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีภาพอยู่ในพิพิธภัณฑ์ช่วยเหลือสิบสามหมูป่าอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม สุดยอดเลย อันนี้พูดถึงกระบวนการผลิตหน่อยได้ไหมคะ แต่ละคู่อ่ะอยากจะเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีสำหรับกระบวนการผลิตอ่ะดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้
อืมตัวคือแต่ละตัวเนี่ยเป็นงานตัดมือทีละชิ้นแล้วก็มีการแบบ
ค่ะ handmade
ใช่พิถีพิถันมากบางวันบางคู่เนี่ยสองวันต่อหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นคือความเป็นยูนิคแล้วก็ความเป็นเฉพาะตัวสมมติอย่างคุณส้มสั่งมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่งคู่เราถึงตัดให้หนึ่งคู่หนึ่งคนอย่างเงี้ยเป็นความพิเศษอันนี้คือเป็นความแบบพิถีพิถันต่อคู่อะงานมือ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นของเราเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มีทั่วไปนะ
ใช่ถึงจะแบบเดียวกันแต่ว่า
ค่ะ เราเลือกสีผ้าได้ไหมคะ
สั่งมาคนละทีก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเลือกสีผ้าได้เพราะว่าเราตัดมือทีละคนเลยค่ะ
อ่า อืม
อันนี้คือกรณีของตัว pre-order ที่เป็นแบรนด์ของไทยนินจาแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแบรนด์เกษตรแบรนด์ ซี เอช ทู อันนี้เราตัดจำนวนเยอะแล้วก็
อืม
ขายส่งเป็นหลักค่ะ
ค่ะ คนที่เป็นผู้ผลิตรองเท้าเนี่ยมีใครบ้าง คือแต่ละวันเนี่ยทำได้กี่คู่
ถ้า ถ้าเป็นตัวพิเศษเนี่ยมีช่าง เฉพาะต้องใช้ชำนาญการพิเศษ
ค่ะ
ช่างที่ทำรุ่นนี้ได้เนี่ยคือมีอายุงานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
หมายถึงประสบการณ์เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นช่างรองเท้ามืออาชีพที่ไม่ได้จบ
อา
ช่างรองเท้าโดยตรง แต่ว่าประสบการณ์ล้วนๆเลยในการที่ใช้ใจในการทำ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วก็
ใครเป็นผู้สอนให้ความรู้เขาในเรื่องของการทำรองเท้าคะ
ลองผิดลองถูกเองเลยค่ะ แต่ว่าแบบแพทเทิร์นเนี่ยมาจากไอเดียลูกค้าเป็นหลักเพราะว่าเราจะฟังจากความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
อืม ค่ะปัจจุบันมีกี่แบบคะ
ค่ะ
เนี่ยตามที่เห็นอยู่นี้คือครบทุกแบบที่เอามาหรือยัง เยอะมาก
มีเป็นร้อยแบบเลยค่ะ ถ้าดูในเว็บไซต์ของไทยนินจานะคะ
ค่ะ ค่ะ
เว็บเข้าไปดูในเว็บไซต์ ในเว็บไซต์น่าจะเป็นแบบที่เราขายทั้งหมด
อา
แต่ว่าจะเป็นแบบที่ ที่ลูกที่คือทำแล้วก็ก่อนถ่ายก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าค่ะซึ่งแบบเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เดิมๆ เพราะว่าเราเน้นเน้นฟังก์ชันมากกว่าแฟชั่นค่ะ จะไม่ใช่ fast fashion แต่ว่าเป็นฟังก์ชันการใช้งานซะส่วนใหญ่เน้นแนวลุย
อืม ค่ะ อา
แล้วก็เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว
ค่ะ เรามี ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่หน้าร้าน คืออยู่ที่จังหวัดราชบุรี จุดไหนของจังหวัดราชบุรีคะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัด แล้วก็อยากจะแวะเข้าไปซื้อไปดูด้วยตาตัวเองเนี่ย
ค่ะ สามารถปัก Google Map นะคะ บริษัท ซี เอช ยู สองศูนย์ศูนย์แปด จำกัด
ค่ะ
สถานที่ตั้งที่โรงงานนะคะ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ
สามารถปัก Google หมด เอ้ย Google
Google Google Map ได้
Google <laughs> Map ไปได้เลยค่ะ
หรือว่าช่องทางการติดต่อก็ตามหมายเลขที่ขึ้นเลยค่ะ คุณอังบอกหน่อยหมายเลขอะไรบ้าง
จ้าหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้าสี่
ค่ะ
ห้า หก สาม ห้า อันนี้เบอร์อังนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เบอร์ออฟฟิศ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ได้เลยค่ะ
รวมถึงมีช่องทาง Facebook ด้วย
ค่ะทาง Facebook ทาง ไลน์ โอ เอ นะคะ
ค่ะ
ได้เลย แล้วก็ของเรามีจำหน่ายทั้ง ตามร้านค้าใกล้บ้านนะคะ ร้านเคมีเกษตร ร้านอุปกรณ์การเกษตร
อืม
ร้านรองเท้า
ค่ะ
ร้านชำ ทั่วประเทศตอนนี้กระจายค่ะ
ทั่ว ทั่วประเทศ
สามารถหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ถ้าเป็นตัวพิเศษนี่เราจะ
ค่ะ
จะจะรับสั่งทางหน้าเว็บไซต์ซะส่วนใหญ่นะคะ
อืม
สามารถที่จะแจ้งได้ว่าต้องการเลือกสีอะไร ไซส์อะไรพื้นแบบไหน
ค่ะ
ติดต่อพูดคุยกับแอดมินหลังบ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ แรงงานที่เขามาช่วยกันทำผลิตรองเท้าเนี่ยเป็นใครมาจากไหนคะคุณอัง
ชาวบ้านในชุมชนเป็นส่วนใหญ่ ตอนนี้ในทีมของอังก็มีรวมๆทั้งภายในโรงงานแล้วก็รอบๆบริเวณโรงงานหมายถึงในชุมชนด้วยนะคะรวมๆประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบ คนค่ะ
อ๋อ ช่วยกันผลิต
ใช่ค่ะ
ต่อวันได้ประมาณกี่คู่นะคะ
ถ้าเป็นตัวเกษตรเนี่ยประมาณ สามสิบ โหลก็ประมาณ สามร้อย กว่าคู่ค่ะต่อวัน
ค่ะ ค่ะ วัตถุดิบเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่วัตถุดิบ เขาเรียกว่าอะไรนะ วัสดุที่เอามาใช้ทำเนี่ยค่ะ มาจากไหน
วัสดุวัสดุที่เราใช้เนี่ยส่วนใหญ่เราซื้อในประเทศทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ <laughs> ซื้อในประเทศทั้งหมดเลย โดยเฉพาะผ้าเนี่ยที่เรา
ค่ะ ค่ะ
ที่เราซื้อเป็นโรงงานเป็นโรงงานในชุมชน
อ่า
เป็นโรงงานโรงงานผลิตผ้าในชุมชน
ค่ะ
แต่ว่าตัว
อืม
ตัวพิมพ์ย้อมเนี่ย เราก็คือในจังหวัดนครปฐมค่ะเรามีการพิมพ์ย้อมที่เป็นลายอัตลักษณ์เฉพาะของ
ค่ะ อา
ซี เอช ยู เลยค่ะ
อา เมื่อกี้เห็นมองไปเนี่ยมันมีลาย ลายช้างด้วย
ลายเฉพาะค่ะ
เนี่ย
ลายช้างอันนี้ก็คือทำเป็น limited edition ก็คือเป็นในคือเป็น
ค่ะ
pre-order ของลูกค้าค่ะที่ทำขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮ ทีนี้อยากจะทราบราคาแล้วล่ะค่ะคุณอังขา แต่ละคู่เนี่ยราคาเท่าไหร่
ราคาหลัก หลักร้อย ถ้าเป็นตัวเกษตรนะคะ หลักร้อย
ค่ะอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้คือหลักร้อยนี่คือร้อยเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ถ้าตัวนี้เราขายปลีกนะคะราคาขายปลีกหน้าเว็บไซต์
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวมส่งด้วย
อุ๊ย คุณผู้ชมคุณภาพเขาดีกว่าราคานะ คือคุณภาพสูงแต่ราคาแค่หลักร้อยแล้วก็สามร้อยกว่าๆเองอะ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะ อย่างคู่นี้ถ้าใช้ได้หนึ่งปี แต่จริงๆแล้วใช้ได้เกินนั้นนะคะ ถ้าถ้าใช้ได้หนึ่งปี
ค่ะ
อังเคยเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งไม่ถึงบาทในการปกป้องเท้าเราอะ
อา
ถูกมากๆ
สามร้อยกว่าบาท
อังจะแบบว่าพยายามจะบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าคู่ที่สองประจำบ้านได้เลย ติดท้ายรถติดติดตัวเป็นรองเท้าคู่ที่สองเวลาเราจะไปลุย
ค่ะ อา
เวลาจะไปออกทริปไปเดินป่าไปนอนเต็นท์สามารถใส่ได้กันมดกันแมลงกันหนาว
ค่ะ อา
กันทากได้
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วแบบนี้คะ แบบแฟชั่น
ตัวนี้พันสองร้อย
อ่า อันนี้สั่งตัด
คือราคาของอังเนี่ยไม่ไม่เกินไม่เกินนี้เลยหมายถึงว่าถ้าแพงสุดนะ
อืม
อย่างอันนี้ทำสองวัน
ค่ะ
<laughs> สมควรแก่ราคา
ค่ะ
แต่ว่าคือมีคู่เดียวแล้วก็เป็นสำหรับเราคู่เดียว
อ่า มีคู่เดียวในโลกเราเป็นเจ้าของคนเดียวราคาหลักพันเท่านั้นเองคุณผู้ชมนี่คือแบบ
ใช่ ใช่พันต้น
คุ้มค่าคุ้มราคามากๆไหนมีอ่ะ
ๆอย่างอันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
อ่ะ อันนี้เก็บก่อน อันนี้เก็บก่อน
ค่ะ
อันนี้พูดถึงราคาแล้ว สามร้อย
ค่ะ
กว่าบาทใช่ไหมคะ อันนี้พันกว่าบาท อันนี้ถ้าสั่งตัด แบบนี้ราคาถ้าใส่แบบ
ค่ะ ตัวนี้ก็เจ็ดร้อย
อ่ะ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
อันนี้ใส่ทำงานทุกวันได้นะคุณผู้ชม
ค่ะเป็น เป็นลักษณะแบบกึ่งทางการได้ ใส่กับกางเกงยีน
ค่ะ
อันนี้ นักการเมืองท้องถิ่นน่ะ ผู้ใหญ่บ้านอบตเนี่ยสั่งเยอะ <laughs> เวลาลุยพื้นที่อ่ะ
ค่ะ อ่ะ นี่คือราคาที่ที่
ออกสำรวจหน้างาน
ที่คุณอังบอก วันนี้มีราคาโปรโมชั่นไหมคะ
ทุกรุ่นให้พิเศษสำหรับรายการนี้นะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าถ้ามีการสั่งซื้อเข้ามาแล้วบอกว่าผ่านรายการ
ช่วง Market Talk นะ รายการ Talk Together ช่วง
ค่ะ
Market Talk นะคะ ถึงจะลดให้แค่ให้สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่งฟรีด้วยค่ะ
อ่า ส่งฟรีทั่วประเทศคุณผู้ชม รองเท้าหนักนะ ถ้าส่ง ส่งฟรีนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ อ่ะ นี่คือราคาโปรโมชั่นคุณผู้ชมต้องรีบโทรกันเข้ามานะ เพราะว่าคุณผู้ชมการที่อุดหนุนสินค้าของคุณอังเนี่ย ถือเป็นการสนับสนุนสินค้าของชุมชน ส่งเสริมคนในท้องถิ่นทั่วไทยกับ Biz Club Thailand ด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่ะ อยากให้พี่อังเนี่ย พูดถึงเรื่องของการที่เข้ามาอยู่ในเป็นสมาชิกของ Biz Club Thailand หน่อยค่ะ
ของอังเนี่ยเป็นสมาชิกรุ่นแรกๆของ Bitkub ราชบุรี
ค่ะ
อ่ะก็รู้จักกับท่านประธานหนุ่มเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยท่านประธานก็
อืม
เป็นประธาน Bitkub Thailand ไปแล้ว แต่ว่า โดยรวมเนี่ยท่านประธานไม่เคยทิ้งพวกเราเลยของเราเนี่ยเป็นเป็นแรกๆเลยเป็นสมาชิกรุ่นแรกๆเลยของอังเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เราเข้ามาทีแรกเนี่ยตอนเริ่มก่อตั้งเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่า Bitkub คืออะไร แต่ว่า
อืม
เราเข้ามารวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อมาทำกิจกรรมอาสา
ค่ะ
มาแจกถุงยังชีพมามามาให้อะค่ะมาทำกิจกรรมแจกจ่ายไปช่วยชาวบ้านไปคือเอา
ค่ะ
อย่างละอย่างเรามีอะไรเราก็ไปช่วยอย่างเงี้ยอย่างของอังมีมีอย่างสิบสามหมูป่าที่ว่าอังมีรองเท้านินจาที่ไปช่วยได้ก็บริจาคช่วยในนาม
อืม ค่ะ
Bitkub เหมือนกันเราเป็นหนึ่งในสมาชิกของราชบุรีอย่างเงี้ยคือตอนแรกมาเพื่อให้ก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยอังก็เริ่มได้รับรับโอกาสหลายๆอย่างในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขยายตลาดอย่างวันนี้ก็ได้รับโอกาสจากท่านประธานนะคะก็เปิดโอกาสให้มายืนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
แล้วก็ในเรื่องของแหล่งเงินทุน
อืม
ที่เป็นดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยต่ำที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสเอามาหมุนเวียนในธุรกิจแล้วก็ขยายธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อา แล้ววันนี้ก็ยังนำมาบริจาคในรายการเพื่อที่จะช่วยกับให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย ต้องขอบคุณพี่อังมากๆที่วันนี้ได้นำของเนี่ยนอกจากเอามาให้เราได้ชมสินค้าให้คุณผู้ชมได้ติดต่อซื้อขายกันแล้วเนี่ยยังเอามาบริจาคให้กับททบห้าเพื่อช่วยกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้สินค้าจะเป็นอะไรต้องติดตามในรายการ Talk Together ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยวันนี้คุณอังและส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ